สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพิกาศรีสวัสดิ์ โฆษกศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ จะมารายงานคุณภาพอากาศสำหรับวันนี้ค่ะ ปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ และในวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ แต่อย่างไรก็ตามยังมีบางจังหวัดที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานอยู่บ้างค่ะ ในภาพรวมทั่วประเทศนะคะ PM 2.5 ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 7 นาฬิกา ยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร ลพบุรี สระบุรี หนองคาย และอุบลราชธานี ผลการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 แยกเป็นรายภูมิภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ ตรวจวัดได้ 32-83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตรวจวัดได้ 26-59 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและภาคตะวันตก ตรวจวัดได้ 12-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้ 21-36 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคใต้ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นกันค่ะ ตรวจวัดได้ 17-27 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ตรวจวัดได้ 20-49 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายสภาวะอากาศและผลกระทบต่อฝุ่นละอองในวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2564 ลมที่พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลาง และในวันที่ 18 ถึง 21 ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น กับมีฝนเล็กน้อย ทำให้การสะสมฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลง สำหรับภาคใต้มีลมพัดปกคลุมต่อเนื่องและมีฝนบางพื้นที่ ทำให้การสะสมฝุ่นละอองมีน้อยตลอดช่วงค่ะ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน งดการเผาในที่โล่ง จอดรถดับเครื่องยนต์ และขอให้หมั่นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อเกิดควันดำ เพื่ออากาศที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะ และขอให้พี่น้องประชาชนเฝ้าดูแลสุขภาพ สวมใส่หน้ากากอนามัย และอุปกรณ์ป้องกันตนเองก่อนออกจากบ้าน โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วย เด็ก ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ค่ะ พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศได้ทั้งแบบค่าเฉลี่ยรายชั่วโมง และค่าเฉลี่ยราย 24 ชั่วโมง ผ่านช่องทางเว็บไซต์ air4thai.com และ bangkokairquality.com หรือทางแอปพลิเคชัน Air4 Thai และ Air BKK ท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์คุณภาพอากาศ ผ่านทาง Facebook Fanpage ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากทุกท่านนะคะ ลดฝุ่นคุณทำได้ แค่ไม่เผาและจอดรถดับเครื่องยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ